ต้องบอกว่ามันเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่ง
อ่ะใช่
คือหลายๆคนใช้ไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุนะแต่วัยทำงานเลขสามเลขสี่เลขห้ายังไม่เกษียณเนี่ยต้องมีอันเนี้ยติดโต๊ะทำงาน
อืม อ่ะ เดี๋ยวนะ อุ๊ย คุณผู้ชมฮะ ผมขออนุญาตแกะลื้อให้ดูนิดนึง
เดี๋ยวนะ ทานโทษนะอันนี้ผ่านสงครามมากี่กี่สนามแล้วคะ
โอ้โห คุณผู้ชมนี่นี่นี่คือให้ดูเลยนะว่ารูปแบบของการใช้งานเนี่ยที่มันจะมีโครงเหล็ก
โอ้โห
ใช้คำว่าเหล็กนะคุณผู้ชมฮะ ที่ถ้าเกิดว่ามันเกิดการอับชื้นมันเกิดความเขาเรียกว่าอะไรความเปียกบางทีเนี่ยเหงื่อเยอะเหงื่อท่วม
อืม
เอาไปซักเอาไปตากแล้วมันไม่แห้งสนิทกลายเป็นสนิมอันตรายต่อนะคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วตัวนี้เนี่ยบางทีเนี่ยผ้ามันรุ่ยหมดแล้วคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
หรือว่าบางครั้งนะฮะกลายเป็นว่ามันดัดโค้งไปแล้วมันไม่ไม่ไม่คืนตัวคุณผู้ชม
อ๋อ
มันบล็อกเราไม่ได้ดีเท่านะครับ หรือบางครั้งเนี่ยคุณผู้ชมครับพวกตีนตุ๊กแกหรือว่าการแปะเนื้อผ้าแบบรุ่นเก่าๆที่มันดูดเหงื่อซับเหงื่อระบายอากาศไม่ดีพอแปะไปแล้วเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมฮะเนี่ยดูสิเห็นไหมรุ่ยขาดนะครับคือเยินหมดแล้วอะถึงเวลาเปลี่ยนนะคุณผู้ชม
อืม
ตัวนี้เนี่ยผมว่าเปลี่ยนใหม่ดีกว่าคุณผู้ชมครับใช้ของเรานะครับกับ Heal Life แล้วตัวนี้เนี่ยออกมาเอาจริงนะไม่ไม่ค่อยชอบใส่อะไรแบบนี้เพราะรู้สึกอึดอัด
อ่ะ
แต่พอได้ลองใส่ตัวเนี้ยเขาเขาให้ไปลองก่อนเจ็ดวันใช่ไหม
อ่ะ
ฉันใส่ทุกวันเลย
บอกว่าคุณพ่อคุณแม่หลายคนไม่ค่อยกล้าใส่อะไรแบบนี้เพราะรู้สึกว่าเขินรู้สึกว่าอายไม่ต้องอายนะคุณพ่อคุณแม่
ครับ อ่าใช่ ไม่ต้องอายครับ
เอาเรื่องสุขภาพเราก่อนสุขภาพสำคัญที่สุดขนาดหนูเนี่ยสามสิบกว่ายังไม่เลขสี่หนูยังใส่ไม่อายใครถ้ามัวแต่อายสุขภาพเราเสียไม่เอาไม่คุ้มค่ะวันนี้ใส่ได้แบบเท่ๆใส่ได้แบบมั่นใจใส่แล้วลูกหลานสบายใจด้วยเพราะเรารู้แล้วแหละว่าคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายของเราจะได้ไม่ผิดท่าเอาอย่างนี้พูดให้เข้าใจง่ายๆหลังพังเท่ากับชีวิตพังเออชัดไหม
จริง ครับ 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 โอ้โห บางคนถึงขั้นต้องนอนเลยนะ
หลัง ถูกต้องหลังพังเท่ากับชีวิตพัง
อืม
หลังพังไม่ต่างอะไรกับการติดเตียงเพราะออกไปไหนไม่ได้จะทำอะไรก็ทำไม่ได้ลำบากตัวเองไม่พอเป็นภาระลูกหลานวันนี้ดูแลไว้ก่อนไม่ลำบากตัวเองไม่ลำบากลูกหลานเวลาเราใส่
อ่า ครับ ใช่ อืม
Heal Life แล้วลูกหลานเห็นก็สบายใจเราใช้แล้วสบายตัวด้วย
โอเค ได้
ชอบมากคุณผู้ชมค่ะตัวนี้ดีไซน์ของเขาทันสมัยใส่แล้วไม่อายใครอย่างแรกเลยคือสายเป็นสายเอี้ยมน่ารักเนาะสามารถถอดได้นะคะแล้วสายของเรามีดีไซน์เป็นเส้นๆแบบนี้ด้วยสามารถปรับได้นะคะคุณพ่อคุณแม่ปรับให้มันกระชับเพื่ออะไรเพื่อให้ช่วยพยุงหลังของเราให้หลังของเรามันไม่ค่อยๆงอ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 ให้หลังของเรามันคอยตรงไว้แบบนี้สรีระของเราก็จะดีแล้วก็ไม่เสี่ยงปวดหลังไม่เสี่ยงกระดูกสันหลังคดแบบนี้ด้วยคุณผู้ชมค่ะมาดูกันคุณผู้ชมด้านหลังตรงนี้นะคะหลักๆเลยคือแถบของเขาตรงนี้โอ้โหเธอดูแถบนะ
ครับผม อืม อ่า โอ้โห
ฉันอ้าจนสุดเลยเนี่ย
กว้างมาก
แถบกว้างเพื่ออะไรเพื่อให้มันรองรับช่วงเอวล่างหลังล่างขึ้นมาจนถึงข้างบนแบบนี้บางยี่ห้อพูดก่อนนะให้มาแค่นี้ใส่เหมือนไม่ใส่ใส่แล้วไม่รู้สึกอะไรคุณผู้ชมแล้วก็มีสายรัดสายรัดของเราเนี่ยเป็นสองชั้นนะคะแล้วเนื้อผ้าของเราเป็นนวัตกรรมที่เรียกว่านีโอพรีม
อืม ครับ อืม
เป็นผ้าที่เรียกได้ว่าไม่อมน้ำไม่อมเหงื่อไม่มีกลิ่นอับทำความสะอาดง่ายแล้วเป็นเนื้อผ้าที่สามารถรองรับแรงกระแทกได้ด้วย
อืม อ่า อ่า
และอีกหนึ่งจุดสำคัญก็คือตัวแปะติด แปะติดเนี่ยมีปัญหาตลอดใช้ไม่กี่ทีพังแล้วแปะไม่อยู่พอแม่แปะไปสักพักดีดเปี้ยงออกอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ใช่ <laughs> กระเด็นไปโดนลูกตาพ่อ <laughs> อ่า
ถูกต้องมันพังคุณผู้ชมแต่ว่าไอ้แถบแปะของเราอันนี้นะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเป็นแถบแปะอย่างดีจะกี่ครั้งก็ได้
ครับผม เฮ้ย เฮ้ย
ใช้ได้เป็นพันครั้ง
มันเป็นนวัตกรรมรุ่นใหม่แล้วนะ
ถูกต้องและไอ้ตรงเนี้ยปกติเขาจะเรียกว่าตีนตุ๊กแกใช่ไหมของ
เฮ้ยมันคนละแบบกัน
มันไม่เหมือนกันนะมันไม่เหมือนของเรามันจะเป็นเงาเงาเห็นไหมคะเป็นเงาเงาแบบเนี้ยมันไม่เป็นขนขนอันโอ้ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ เปรียบเทียบให้ดูเดี๋ยว
ตายแล้วเธอ
เดี๋ยวนะ คุณผู้ชมฮะ
เออ
นี่เดี๋ยวนี้นี่อ่าดูนี้ก่อนอันนี้เนี่ยคือมันมันเป็นคนละด้านเนี่ยมันเป็นขุยหมดแล้ว
โอ้โห ใช้จนเป็นขุย มันเป็นขุยเห็นเห็นเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นอันนี้เนี่ยขึ้นมานะขึ้นมาเห็นปะ
เห็นปะ โอ้โห
ว้ายเป็นขุยเลยเนี่ย
เป็นขุยนะ
เนี่ยเป็นขุยขุยหมดเลย
เอาอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่งเขาเรียกว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นตีนตุ๊กแกรุ่นเก่า
อ่ะอ่ะขึ้นมาดูขึ้นมาดู เออมันเป็น
ตีนตุ๊กแกขนยาวขนยาวเป็นรุ่นเก่า
อย่างเงี้ย แล้วแล้วเชื่อไหมไอ้แบบเนี้ยโดนเสื้อผ้าพังนะเสื้อผ้าเป็นขุยเลยนะ
อ่ะถูกต้อง เนี่ย
มันจะกินเนื้อผ้าเรา
อ่ะเดี๋ยวขอดูแบบใหม่หน่อยมิ้น
แต่แบบใหม่เป็นแบบนี้แล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะแถบจะเป็นแบบนี้
อ่านี่ นี่มันเป็นคนละแบบกันนะคุณผู้ชมฮะ
คนละแบบมันจะเงาเงาแล้วทานโทษนะขออนุญาตนะ ไม่ติดเนื้อผ้าเห็นปะ
กล้าเอาอันนี้ทำไหมล่ะ
ไม่ไม่เอาอันนี้เสื้อฉันพังอันนี้เสื้อฉันพัง
<laughs> อ่ะเชิญค่ะนี
ไม่ต้องอายหลาย่คนไม่กล้าใส่คุณแม่คุณพ่อบอกไม่เอาใส่แล้วดูเหมือนเป็นคนแก่ไม่แก่นะ
เฮ้ย ไม่แก่คุณผู้ชม
เห็นไหม
แล้วมันดูดีนะคือบุคลิกไม่เสีย
เนี่ย ใช่คือเอาใส่ข้างในก็ได้แล้วใส่เสื้อผ้าทับก็ได้เพราะว่าของเราอ่ะไม่ได้หนาเตอะบางทีเจอยี่ห้อที่มันหนามากอ่ะ
อ่า อือ ใช่ อ่าใช่
ใส่เสื้อผ้าคลุมแล้วตัวตันตัวกลมแบบนี้เลยแต่ตัวนี้ใส่แล้วสรีระสวยใส่แล้วไม่อึดอัดใส่แล้วจะช่วยทำให้หลังของเราเนี่ยมันดีขึ้นเป็นทรงขึ้นเวลาก้มเวลาเงยไม่ผิดท่าย้ำว่าเป็น
ถูกต้อง ครับ ใช่ อืม
free size นะคะ